ครับในตอนสุดท้ายของบทนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการวิเคราะห์แรงเสียดทานในสายพานแบนหรือว่า flat belt นะครับ สายพานแบนจริงๆเนี่ยเราอนุมานใช้กับพวกเชือกได้ด้วยนะครับแรงเสียดทานในเชือกนะครับ อันนี้เรามาดูรูปนะครับรูปนี้เนี่ยไอตัวสีเทาๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ก็คือผิวเสียดทานนะครับ ผิวเสียดทาน ที่ไอตัวสายพานแบนหรือเชือกเนี่ยมันทาบทับอยู่นะครับตัวนี้ก็คือตัว ตัวสายพานแบนตัวที่เราจะศึกษานี่เองนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับมุมที่สายพานแบนเนี่ยมันสัมผัสอยู่กับตัวของแข็งเนี่ยก็จะเป็นมุมนี้ นะครับจะกวาดได้เป็นมุมเท่ากับเบต้าโดยที่เบต้านี้เนี่ยเราบอกเป็นเรเดียนนะครับเราบอกเป็นเรเดียน นะครับ เวลามันสัมผัสกันระหว่างตัวผิวเสียดทานกับตัวสายพานแบนเนี่ยก็จะเกิดแรงเสียดทานขึ้นทำให้แรงตึงที่ปลายทั้งสองข้างของสายพานหรือเชือกเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะครับเราก็เลยใช้ตัวอักษรห้อยเป็น ที สอง กับ ที หนึ่ง โดยที่เราจะกำหนดให้ไอตัว ที สอง เนี่ยมันเป็นตัวที่มีทิศไปทางเดียวกับแนวการเคลื่อนที่ของสายพานด้วยอย่างรูปนี้ถ้าเราคิดว่าสายพานมันเคลื่อนที่มาตามแนวนี้นะครับ หรือกำลังจะเคลื่อนที่มาตามแนวนี้เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็น ที สอง ส่วนด้านที่ไม่ได้อยู่ตามแนวการเคลื่อนที่ของสายพานก็จะเป็นเป็น ที หนึ่ง ไป นะครับเราพบว่าผลจากแรงเสียดทานเนี่ยทำให้ ที สอง กับ ที หนึ่ง เนี่ยสัมพันธ์กันด้วยสูตรนี้ นะครับอันนี้คือสูตรที่ใช้ในงานนะครับก็คือ ที สอง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ที หนึ่ง คูณกับ e ยกกำลัง มิว b นะครับโดยที่ตัวมิวตัวนี้เนี่ยก็คือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเบต้าตัวนี้เนี่ยก็คือ ก็คือมุมเรเดียนที่ที่สัมผัสสายสายพานเนี่ยมันไปสัมผัสอยู่กับตัวผิวเสียดทานนั่นเอง นะครับ อันนี้จุดที่ต้องระวังให้ดีก็คือการกำหนดข้อพึงระวังนะครับก็คือการกำหนดปลาย ที หนึ่ง ที สอง เนี่ยก็จำไว้นะครับ ที สอง เนี่ยมันจะไปด้านเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของสายพาน นะครับจำไว้แค่นี้พอนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือมุมเบต้าเนี่ยต้องเป็นเรเดียนเท่านั้น นะครับเวลาเรานับมุมเรเดียนเนี่ยก็นับง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่ามีท่อกลมแล้วมีสายพานพาดอยู่ พาดอยู่ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมครับก็แปลว่าทับอยู่ประมาณ ไม่ไม่ประมาณนะครับทับอยู่เท่ากับพายเรเดียน แต่ถ้าเกิดว่ามีท่อกลมๆนะครับ มีสายพานพันอยู่หนึ่งรอบ นะครับพันอยู่หนึ่งรอบก็คือสองพายเรเดียนนี่คือมุมโอบมันนะครับถ้าเกิดว่าพันอยู่สองรอบ มีท่อกลมๆนะครับ พันไปหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนี่คือสองพายถูกไหมครับ พันไปอีกหนึ่งรอบ นะครับก็กลายเป็นสี่พายเรเดียน นะครับก็นับจำนวนรอบที่มันโอบโอบรัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะบอกได้ว่ามันมุมเบต้ามันจะมีค่าเท่าไหร่ นะครับสำหรับการคำนวณสายพานแบนเนี่ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากรู้หลักการแค่สองข้อนี้พอแล้วนะครับแล้วก็จำสูตรตัวนี้เอาไปใช้งานให้ได้ นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับ ข้อนี้มีมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมถูกแขวนอยู่บนล้อดังรูป นะครับเดี๋ยวแก้โจทย์นิดนึงนะครับมวลไม่ใช่หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้นี่เป็นสองร้อยกิโลกรัมนะครับ มวลสองร้อยกิโลกรัมถูกแขวนดังรูปนะครับถูกแขวนไว้บนล้อ อันนี้ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างเชือกแล้วก็ผิวลูกล้อมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือตัวนี้มิวเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับให้หาแรงที่ใช้ในการดึงมวลขึ้น แรง P ที่ใช้ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ แรงที่ใช้ในการดึงให้มวลนี้อยู่กับที่ มีอยู่สอง สองข้อนะครับโจทย์อันแรกคือให้หาแรงที่ใช้ดึงขึ้น กับอีกอันนึงคือแรงที่ใช้ในการดึงให้มวลนี้ไม่เคลื่อนที่หลังจากที่มันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันกรณีที่มันเคลื่อนที่ขึ้นก่อนนะครับ กรณีเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยเชือกมันจะเคลื่อนที่ขึ้นในลักษณะอย่างตามแนวรูปนี้ ดังนั้นรู้ได้เลยว่าด้านนี้จะเป็น ที สอง ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็น ที หนึ่ง ซึ่งถ้าโจทย์บอกมาว่ามวลเท่ากับสองร้อยใช่ไหมครับแรง W ด้านนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันอันนี้เป็น ที หนึ่ง ไปนะครับ เอาละครับกำหนดไป ที หนึ่ง ที สอง ได้แล้วต่อไปก็กำหนดมุมกำหนดมุมนะครับ มุมที่เชือกมันโอบอยู่เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันทำมุมเท่ากับเก้าสิบองศา นะครับมุมเก้าสิบองศาเนี่ยมุมนี้ก็คือ เบต้าก็จะมีค่าเท่ากับพายส่วนสอง นะครับเอาละได้ข้อมูลครบแล้วก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ เราก็แทนออกมาได้เป็น เนี่ยเห็นไหมครับกรณีนี้เราให้ ที สอง เนี่ยเป็น เป็นตัว P เห็นไหมฮะ ที่เรารู้อย่างนี้เพราะว่า ดูรูปเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมฮะเชือกมันเคลื่อนที่ขึ้นแรง P อยู่ด้านนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ที สอง ส่วน เอ็ม จี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ หรือว่าที่เขียนเป็น W ตัวนี้นะครับก็กลายเป็น ที หนึ่ง ไป ก็แทนค่าลงไปนะครับก็จะได้ออกมาว่า P ก็มีค่าเท่ากับ ที หนึ่ง เห็นไหมครับ ที หนึ่ง ก็คือ สองร้อยคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับแล้วก็คูณกับ e กำลังมิวคือ ศูนย์จุดสาม ส่วนเบต้าคือพายส่วนสอง กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ว่า P ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดศูนย์แปด นิวตัน นะครับอันนี้คือจังหวะที่มวลมัน มันโดนดึงขึ้น คราวนี้จังหวะที่รักษาให้มวลมันอยู่กับที่บ้างนะครับ ในจังหวะที่มวลมันอยู่กับที่เนี่ย ก็คือเชือกเนี่ยมันจะพยายามเคลื่อนที่ลง นะครับเชือกพยายามจะเคลื่อนที่ลงแรง P เนี้ยพยายามจะดึงต้านไว้ไม่ให้เชือกมันเคลื่อนที่ลงเพราะฉะนั้นแนวการเคลื่อนที่ของเชือกเนี่ยมันจะพยายามจะเคลื่อนลงอย่างนี้เพราะฉะนั้นด้านนี้จะกลายมาเป็น ที สอง ส่วนด้านบนนี้จะกลายมาเป็น ที หนึ่ง แทนนะครับก็แทนค่าเหมือนเดิมครับแต่ว่า ตอนนี้ด้านนี้กลายเป็น ที สอง ไปแล้วเห็นไหมครับส่วนแรง P ตรงนี้กลายเป็น ที หนึ่ง นะครับก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับจะได้ T เท่ากับแรง P นะครับออกมาเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ นิวตัน นะครับถ้าเราเทียบค่าแรง P ของทั้งสองค่านี้ดูเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า แรง P ที่ใช้ในการยกเนี่ยมีค่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คือมีค่ามากในขณะที่แรง P ที่ใช้ในการรักษามวลไม่ให้ร่วงลงไปเนี่ยมีค่าแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ยโทษทีครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งมีค่าน้อยกว่ากันเยอะเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับงั้น ก็จะเห็นได้ว่าการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของแรงเสียดทานในสายพานแบนเนี่ยความยากง่ายอยู่ที่ว่าบอกมุมเบต้าเป็นหรือเปล่า นะครับแล้วก็บอกได้ไหมว่าอันไหนเป็น ที สอง ปลายไหนเป็น ที หนึ่ง เพราะว่าถ้าบอกไม่ได้เนี่ย เวลาแทนค่ามันก็ผิด แต่ว่าถ้าบอกได้เรียบร้อยก็การคำนวณก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับเอาแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราพูดถึงการวิเคราะห์แรงเสียดทานในลิ่มสกรูแล้วก็สายพานแบนซึ่ง กรณีของลิ่มแล้วก็สกรูเนี่ยโหดร้ายทารุณพอสมควรนะครับยังไงเนี่ยก็ไปทบทวนเยอะๆเพราะว่า ผู้รู้มากก็ย่อมได้เปรียบในโลกของการทำงานจริงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ